สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ครับตอนนี้บ่าวเฒ่าพี่น้องพา FC แฟนคลับนะครับเนาะเดินทางพี่น้องครับ มาอยู่ที่วัดปู่38ครับท่านผู้ชมครับนะครับเนาะครับเป็นยังไงครับพี่น้องครับ 85 58ครับ เลขเด่นลูกสาวปู่ให้เด่นหาเนาะครับท่านผู้ชมครับ มือเศร้า ครับบ่าวเฒ่ากับพา FC ทั้งช่องมานะครับเนาะครับปู่ก็เขียนให้85ครับพี่น้องมาหา8ล่าง ครับผมเอามารับชมน้ำกันครับ หลักสิบบนปูก็ถือว่าแม่นครับผมปูให้69เนาะครับเนาะครับกะมา96ครับท่านผู้ชมครับเอาเดินทางมาหอดมาถึงนะครับผม มาชมน้ำกันครับว่าปูจะให้ต่องวดนะครับเนาะงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 ชุดใดตัวใดนะครับหรือปูได้หรือยังครับเอา ครับมารับชมมาฟังน้ำกันครับ
นี่หลักสิบ
ครับกราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ปู
เจริญพร
ปู่
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ปูซื้อซุ่มเหนียวมันบ่ได้
ลูกสาวปู่เนาะนะครับปู
นั่นเด้นั่นเด้อ
นี่ครับเด่นห้า นี่ครับพี่น้อง ปูจับให้85 58ปูว่าให้ติดหา กับ85 58มาล่างครับพี่น้องแต่ว่าเด่นลูกสาวปูก็ถือว่าแม่น ละกะเนาะปู นี่ครับท่านผู้ชม ชุด หลักสิบบน หลักสิบบน692ครับ
นี่เด้อนี่เด้อมัน ท่านพี่ดอกท่านพี่ดอกหลักสิบ
มาเก้าเนาะปูเนาะ ครับหลักสิบมาเก้านี่ครับผมแต่ว่าปูไปเน้นที่
นี่เด้เก้าเกียร
เนาะปูเนาะไปเน้นคักที่97 นี่ครับผม
นี่เด้
โอ้ปู แม่นของลูกสาวปู
ปูซื้อหลายแห่งเด้นี่
ครับปู
ลอตเตอรี่ก็ซื้อหลาย
มาน้ำกันเลยเนาะปู่
97 นี่บ่ปู
นั่นล่ะ
โอ้
ปูซื้อเก้าเจ็ดหลายแห่งหลายใบครับหลายใบขนาด
ครับ ครับผม หลักสิบเนาะปูเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมหลักสิบบน งวดที่ผ่านมา692กับปูไปเน้นที่97เนาะปูเนาะ9779นี่ครับ มาเมื่อเช้านี่ปูกะยังเน้นที่97นะครับหลักสิบแต่ว่า
โอ้ยมันจะหมดเลย
ปูให้ติดหาคือ85กับมาหา8ล่างเนาะปูเนาะ โอ้ครับเด่นของลูกสาวปูแม่นเอาปู นี่ได้ต้องงวดแล้วนะครับเนาะ
นี่เด้ปูเฮ็ดเลย
ครับ หลักสิบ
หลักสิบหาแถวไป <laughs> บ่ทันผิดหรอกหลักสิบ
470นี่บอกปู
นั่นล่ะนี่หลักสิบ
470ครับท่านผู้ชม
หลักสิบบนเด้อนี่เด้อ
หลักสิบบนบ่ปู
เออ
หลักหน่วยนี่อันนี้หน่วยบ่ปู
เออหน่วย มันเนี่ยปูใส่เจ็ด
4 5 9
ปูบ่ทันเฮ็ดหลายสูตรมันเท่านี้
ครับผม
มันก็เฮ็ดอันเดียวนี่ลอง
คือเหตุให้เลยคือหลักสิบ
นี่หลักสิบแม่นอยู่
470นะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่ใจหลุด
ให้ตองวดแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าจับคูจับหยังยังท่านได้เฮ็ดเนาะปูเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดได้
รอก่อน
เอาก่อน
ให้หลักสิบบนมากก่อนครับพี่น้อง นี่ครับจังไปหาจับอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวจังมาหาปูอีกที่หนึ่งครับผมว่าปู จะให้ตัวประกบชุดใด เอาปู และ459นี่เป็นตัวประกบเลยบ่ปู
นี่แหละประกบ
ครับผมแต่ว่าตัวประกบตัวหลักหน่วยงวดที่แล้วนี่
มันบ่ถึก
บ่เขาเนาะปูเนาะ บ่เขาเด้อพี่น้อง
เนี่ยปูมันใจเจ็ดนี่แล้วหั่น
ครับ
9 7
ปู
คือความภาวะพุ่นนี่หั่น
คือมาน้ำกันในปูเนี่ย
เมาใครว่า มาทำกันนะ
9กับ6นี่ไหมครับผม
โอ้นั่นแล้ว
ครับ
นั่นแล้ว
9กับ6 มาด้วยกันหลักสิบ
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าปูเป็นเน้นที่97ครับพี่น้อง นะครับเนาะครับแล้วก็มื้อเช้าเลขเด่นลูกสาวปูจากกทมเนาะปูเนาะ ครับนี่ครับ เด่น5กับ4เพิ่นย้ำเลยว่า ให้เน้นที่5ปูว่าเน้นที่5ให้ติด5อันนี้ปูกะเขียนให้ปูให้ปูบอกครับมื้อเช้าบ่าวเฒ่าก็เลยเขียนตามที่ปูบอก นี่ครับผมปูว่ามี2 5 7 5 8 5 9 5ให้ติดหาไว้ปูว่าครับผมกะมา58 58ล่างครับท่านผู้ชม
โอ้ปูเสียดายแฮง
เนาะปูเนาะโอ้
ปูบ่กลับ โอ้
ครับ
ปู่บ่ได้กลับบ่ค่ะ
บ่กลับเลยปูออก
ครับผม และกะ ปูให้หลักสิบต่องวดครับพี่น้อง กับ
บ่กลับ
470หลักสิบ
เดี๋ยวหาแค่ไปบ้านนี่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลักสิบบน
ถ้าปีเสียแล้วคิดกัน
470
ว่าเก่าซื้อฝากไปเห็นบ่
ปูละหลักหน่วยนี่หลักหน่วยนี่ ใส่ตัวนี้บ่ปูหรือล่อคำนวณอีกที่หนึ่ง
รออีกสักวันเถอะ
แต่ว่าเอาแตหลักสิบไป
หลักที่แม่นแหละปูส่วนไล่บ่หานบ่แม่นไล่อีกไล่อีกคน
หลักสิบ ครับปู หาหลักหน่วยหาให้ปูคำนวณหา
ไล่อีกคนมันเร็วโพดนั่นละ
มีเปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ ครับปู
ที่ว่าหลักที่แม่นแล้ว
หลักสิบนี่คือ มั่นใจแล้วเนาะปูหลักสิบคือให้ชุดนี้แล้ว
มันใจแล้วหลักที่
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ครับผมชุดหลักสิบบน
หลักที่บน เอาไปไว้รถ
470นะครับเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เบิ่งครับผมเอานี่ครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้ต่องวดแล้วเนาะครับเนาะกับปู่38 10บน470เนาะปูเนาะ ครับตัวนี้คือ คำนวณได้แล้วเนาะปูบ่เปลี่ยนบ่ครับตัวนี้
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเลยนะเฮ็ด
ครับ แต่ว่า หน่วยนี่ให้รอก่อนบ่ครับ
มาให้เราก่อนมัน
ปูว่าที่ได้เพราะว่ามันไวเกินปูว่าแต่ว่าปูได้4
บ่
5 9แต่ว่าถ้ามีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจังจะให้ชัดเจนจังจะให้ลงหลักหน่วย
ตัวนี้บ่เปลี่ยนแล้วตัวนี้มันเฮ็ดเบิ่งไล่ 2-3เที่ยแล้ว
ครับ ไล่เบิ่งแล้วเนาะปู
ไล่แล้วตัวนี้เขา
ครับผม ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าหลักสิบบนปูแม่น 692ครับ9กับ6มานำกันแต่ว่าปูไปจับไปเน้นชุด97เนาะปูเนาะ
497เนี่ยใช่เลย
โอ้ครับผม แต่ว่าของลูกสาวเดนนี่กับแม่นเนาะปูเนาะ
เฮามันว่าเดือนหา เฮ็ดว่าหาก่อนเลข6เลขมันเป็นเก้าเด้อคันผิดนั่นเป็นเก้า
ครับ
เลขเขาแน่นอนอีหลี
ครับปู แต่ว่าหลักสิบล่างนี่ หลุดมาสองงวดแล้วนะปูเนาะ
สองเที่ยแล้วโอ้ย
หลักสิบปูว่าหลุดสองงวดแล้วครับผม
ปล่อยปล่อยปล่อยถิ่ม ปล่อยถิ่มบันปล่อยถิ่มเอา ไม่บัน
ครับสูตรใหม่บ่ปู
เออเกี่ยวไม่
ครับสูตรใหม่ครับท่านผู้ชม
เฮ็ดสูตรไม่
นี่ครับเดี๋ยวจังมาหาปูอีกรอบนึงให้ปู
เออนั่นละคือกันละไล่พักกัน
วิเคราะห์ให้ไล่ดีๆก่อนมาปูโอ้เอา
ที่ว่า เลขบนบ่เปลี่ยนเนี่ยมันหลักสิบมัน
ครับ ปู
ถืออยู่
หลักสิบบน
6 9
470เนาะครับท่านผู้ชม
9 3
ก็ถือว่าหลักสิบงวดที่ผ่านมานี่ก็
8 9
692
หลักสิบบ่ผิดเด้อหลักสิบเด้อเฮ็ดคักแล้ว
ครับปู
บ่ผิดหรอกหลัก
ค่ะปู่
ยังท่านได้ผิดเลยมันบ่ปู
บ่
ครับผม
บ่เปลี่ยน
ค่ะ
หลักสิบ
น่ะไปสิจับบ่จับบ่
บ่ ค่ะ แต่ว่าหลักหน่วยรอก่อนเนาะค่ะปู่
เออหลักหน่วยรอบก่อนมัน
ครับ
ค่ะ
459นี่ยังท่านได้
บ่
นี่มันปู
ว่าขึ้นคักอยู่
ยังบ่คัด
ยังท่านได้คัดครับผมรอให้ปู
ค่ะ
คัดอีกที่หนึ่ง
นี่หลักสิบแม่นแล้วหลักสิบตัว
ครับ ครับผม แต่ว่าหลักสิบนี่บ่เปลี่ยนแล้วบ่ปู
บ่เปลี่ยนได้เฮ็ดคักแล้วไล่คักแล้ว
ปูว่าไล่ให้ต้องงวดแล้วครับหลักสิบบน แต่ว่าหลักสิบล่างนี่ปูว่าหลุดสองงวดล่อก่อนครับท่านผู้ชมอาจจะใส่สูตรใหม่บ่ปู
ตัวนี้ก็คือ ครับเออแม่นอยู่
หลักสิบล่างอาจจะใส่สูตรใหม่บ่ปู
ไม่ใช่
ครับ
สูตรมันก็ถืออยู่
จักมือค่ะปู่ปู่จังสิจับคู่ให้ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดไปแรงนี่แหละเนาะ
โอ้เฮ็ดมื้อแลง
ครับ
ค่ะ
นี่ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
แรงนี่
ครับอันนี้เลขเด่นลูกสาวปูครับเด่น5รอง4ครับปูกะจับคู่ให้ปูว่าให้ติด5 8 5 5 8นี่ครับ58มาล่างครับผมเนาะแล้วก็ชุด10บนงวดที่ผ่านมานี่ครับ10บนปูให้692ครับ ชุดเก่าปูจับปูไปเน้นที่97ครับพี่น้องครับแต่ว่าหลักสิบมานํกัน9กับ6มาด้วยกัน ครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับรอให้ปูวิเคราะห์คัดให้อีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะจังไม่ให้ปูประกบให้หลักหน่วยชุดใดครับผม
ขึ้น
ครับ
เพื่อนนี่เป็น
เอาครับ
นี่สูตรสอง
สูตรสองบ่ปู
ค่ะ
นี่เดี๋ยวผู้ก็
หลักใดปู
ลักนี่แหละไม่ นี่697นี่ผู้ก็
697
อืม
วานออกกันก็
โอ
มานำกันเลยเนาะค่ะปู่
ใส่นี่เดี๋ยว้ห้าก้อนนี่เดี๋ยว
ครับ
93นี่เลยนี่
โอ้ครับผม
อยู่นี่นะ
เอาครับท่านผู้ชมครับนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านนะครับเนาะโชคดีปีใหม่เด้อครับ
เนี่ยสูตรหนึ่งผู้ท่านเฮ็ดใส่อยู่นี่ตัวนี้บ่ท่านเฮ็ดใส่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม
ค่ะปู่
นี่มันมา
พอกัน
นี่ตัวนี้ก็เอาน้ำกันอีกเลย
คลิปหน้า ปู
697
ครับ
โอ้ค่ะ
นี่เด้ ปูท่านเฮ็ดนี่ 697นี่ก็ได้นี่เอาน้ำกัน
ครับ ครับผมพอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ